บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ใช้เวลาในช่วงที่ลาพักร้อนนั้น กลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อที่จะวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างหอศิลปวัฒนธรรมวัดมงคลหลวง โดยมีชาวบ้านนำดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยค่ะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็กำลังใจก็ดีดีอยู่เสมอครับ
ซึ่งในพิธีมอบทุนการศึกษาปีนี้นะครับคือวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะ
ก็ ได้ คิดว่ายังมีเวลาราชการอยู่2 ปีก็ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติในส่วนของราชการ ในทางส่วนตัวส่วนของ
ก็จะได้
ถิ่นฐานบ้านเกิดก็ทำมาโดย
นำองค์กฐินนะครับมาทอดถวาย
ก็ มีความสบายใจ
ที่วัดมงคลหลวงด้วย
พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช้เวลาช่วงลาพักร้อนเดินทางไปเป็นประธานวางศิลาฤกษ์สร้างหอศิลปวัฒนธรรมวัดมงคลหลวงตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดโดยมีชาวบ้านมารอมอบดอกไม้ให้กำลังใจจำนวนมากบางรายเข้าไปสวมกอดด้วยความตื้นตันใจโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมาตนมีกำลังใจที่ดีมาตลอดและระยะเวลาที่เหลือในราชการอีก2 ปีก็จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและถิ่นฐานบ้านเกิดได้อีกมาก โดยโครงการก่อสร้างหอศิลปวัฒนธรรมวัดมงคลหลวงได้รับความร่วมมือจากประธานมูลนิธิมงคลสารวิสุทธิอนุสรณ์ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานและบริษัท Absolute World Group ร่วมกับชาวบ้านตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นจัดหาทุนสำหรับหอศิลปวัฒนธรรมวัดมงคลหลวงเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะใช้เป็นสถานที่ในการเก็บรักษามรดกทางวัฒนธรรมและสิ่งของทางประวัติศาสตร์ที่ขุดค้นพบในบริเวณตำบลบ้านเมืองเพียซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่คาดว่าจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-15 คาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างราว 6 เดือนและใช้งบประมาณทั้งสิ้นเกือบ 5 ล้านบาท
ก่อน